สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่เลยนะกับรายการนี้เลยกัดมันบันเทิ
สวัสดีค่ะ เอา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 
ง กับเฟย์ดอเช่พิธีกรสายแฟร์และสาย entertain
และคากิโนะสายแอปเบลน่ารักแล้ววันนี้มีขวัญใจคากิโนะมาด้วย
อุ๊ย เธอพูดอย่างนี้ก็แปลว่าแน่ๆเลย
พระเอกสุดหล่อ
เอ้ย
แล้วก็ตอนนี้กำลังมีข่าว
กำลังมีข่าวเรื่องความรักนะแต่ก็บอกว่าจะเล่าก่อนเลยว่าตอนนี้ตั้งแต่เริ่มแรกของช่วงแรกในรายการเนี่ยจะบอกเลยเขาจะย้อนไปถึงนี่เลยผลิตภัณฑ์ดีๆจากนี่เลยเคเยาวราชนะเขาจะมาย้อนถึงเรื่องว่าเขาเรียกว่า
อ่า อ่า ประวัติ
13หมูป่า
อ่า
ถ้ำน้ำนางนอน
คืออะไรต้องไปชม
นี่ คืออะไร เดี๋ยวไปดูแล้วก็จะมาพบกับนี่เลยกับตัวเจ้าของแบรนด์เคเยาวราชเขาบอกว่าตัวสินค้านี้คือดีมากๆนะ
อ่า
เอามาให้เราขนาดนี้เลยมาโชว์แล้วก็
แล้วยังมาพร้อมกับพระเอกของเราด้วย
มาโปรโมทด้วย ก็คือคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั่นเองนะครับ
ลือฤทธิ์ค่ะ
ที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่าในขณะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับถ้ำนางนอน
ใช่ว่าเป็นยังไง
แต่ยังไม่อัปเดตเรื่องความรักนะขออนุญาตไม่พูดได้ไหมวันนี้จะมาพูดสินค้าดีๆกับนี้ก่อน
ว่า อันนี้เราขอพูดถึงเรื่องสินค้ากับเรื่อง13หมูป่าเท่านั้น
ใช่แล้วก็ในส่วนของตัวช่วง New Star นะก็จะมี
มิสแกนเพชรบุร
Miss Grand เพชรบุรีโอ้โหอายุน้อยสวยด้วยนะครับ
ี ใช่ 18 เอง
แล้วก็ในช่วงของStar on Stage ก็จะมีพบในช่วงของตัว นักแสดง
เป็น นักแสดงของค่ายมหามงคลฟิล์มนะคะกับน้องสุริและน้องกันกัน
แล้วก็จากวง
มาพร้อมผู้จัด
มาพร้อมผู้จัดละครแล้วก็จากวงนี้เลยฟอร่าทีป๊อปนะเขาบอกจีบมาอยากจะให้เข้ามาเล่นละครแต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตเล่าเกี่ยวกับข่าวบันเทิงของเราก่อนเลยในวันนี้ในตอนช่วงเช้านี่นะบอกว่าต้องแสดงความเสียใจด้วยกับความรักที่เกิดขึ้นยาวนานสำหรับกลุ่ม
อืม
LGBT อย่างน้องนิวเยียร์และน้องโบนั่นเองนะก็คือเส้นทางความรัก ปิดฉากแล้ว12 ปีนะปิดฉากความรักเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นอันรักที่เราก็รอลุ้นกันเนาะกำลังจะแต่งงานแล้วด้วยนะแต่ก็ปิดฉากความรักเขาบอกว่านิวเยียร์เลิกคุยกับน้องโบ๊ทมาเรียบร้อยแล้วประมาณสัก2อาทิตย์แล้ว2เดือนแล้วนะก็
ค่ะ ค่ะ อืม
คู่นี้เราก็เอ็นดูแล้วก็รู้จักกันมานานนะก็
ค่ะ
จะบอกไงดีจะแสดงความเสียใจก็ไม่ใช่จะบอกว่าเขาก็ตัดสินใจกันดีแล้วนะที่จะแบบว่าเป็นเพื่อนกันถอยมาก้าวหนึ่งเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นเรื่องราวความรักที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะสำหรับในช่วงของเล่าข่าวบันเทิงตอนนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผ่านไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปพบกับนี่เลยนะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ในช่วงต่อไปพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ อืม อ่า
สำหรับในช่วงของ Business Matching ตอนนี้ครับวันนี้เราจะแนะนำเลยเมื่อย้อนกลับไปช่วงหนึ่งจะมีในช่วงของ13หมูป่าถ้ำหลวงนางนอนเขามีตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในช่วงนั้นที่แบบว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองในถ้ำนั่นเองวันนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักกับคุณเคเยาวราชครับ คุณเคที่มีชื่อจริงชื่อว่าสมศักดิ์ศรีเพชรเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยตั้งแต่ปลายเท้าจรดปลายผมเลยตอบโจทย์มากๆเลยและมีดารานักแสดงที่เป็นพรีเซนเตอร์หมาดๆเลยนะครับสำหรับคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์